ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ รู้หรือไม่ ห้ามกินของในงานศพ ข้อห้าม ข้อถือที่ไม่มีใครรู้ เหตุผลแท้จริง ว่าห้ามเพราะอะไร เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ การจัดงานศพสมัยก่อนนั้น จะจัดงานศพกันที่บ้าน และก็ยังไม่มีฟอร์มาลีนฉีดศพด้วยการเน่าเปื่อยของศพก็เกิดขึ้นได้ง่าย อันก่อให้เกิดสุขลักษณะไม่ดี เกิดขึ้นในบริเวณงานศพด้วย จึงทำให้คนส่วนใหญ่ไม่นิยมกินอะไรในงานศพ แต่ปัจจุบันยุคสมัยเปลี่ยนไป การจัดการอาหารสมัยใหม่ในงานศพ มีความยุ่งยากน้อยลง แต่ความสะอาดมีมากขึ้นจึงได้เห็นอาหารในงานศพ มีการจัดเป็นชุดๆ ง่ายต่อการกินมากขึ้น เวลาเราไปงาน สวดพระอภิธรรมศพ ผู้ตาย เจ้าภาพมักจะเตรียมอาหาร และเครื่องดื่มไว้รองรับแขกที่มา หลายท่านก็ทานได้ไม่ถือสา แต่มีอีกหลายท่านบอกว่าไม่กินอาหารงานศพทำให้เกิดความสงสัยเป็นอย่างมากว่า เพราะอะไร อย่างกระนั้นเลย เคยไปลองถามท่านที่ไม่กินอาหารงานศพ ว่าทำไมไม่กิน ก็จะได้คำตอบว่า ไม่กินอาหารในงานอวมงคล บ้างก็ตอบว่า ฟังจากคำผู้ใหญ่ห้ามมา บ้างก็ตอบว่า เพราะอาหารในงานศพ พวกสัมภเวสีจะแอบมากินก่อนแล้ว คำตอบนั้นก็หลากหลายแตกต่างกันไป ว่าด้วยเรื่องอาหารในงานศพ มีหลายคนที่ไม่กินอาหารในงานศพ หรืองานอวมงคล และมีอีกหลายคนที่ไม่ได้ถือสาเรื่องนี้กินได้หมด และมีอีกหลายคนที่ไม่กิน แต่จำเป็นต้องกิน เนื่องจากหาที่อะไรกินไม่ได้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กันนะคะ สำหรับตัวผู้ตายนั้น เมื่อตายแล้วอยู่ในโรง ญาติพี่น้องก็ได้แต่นำอาหารใส่ถาดมาเคาะโรงให้กับผู้ตาย ตามความเชื่อแต่โบราณนั้น อาหารที่จะนำมาให้ผู้ตายกิน ให้เอาช้อนกลับด้าน โดยเอาส่วนที่เป็นด้าม ด้ามช้อน ทิ่มลงไปในอาหาร ผู้ตายจึงจะได้กินอาหารนั้น ไม่อย่างนั้นจะมีวิญญาณอื่นๆที่อาศัยอยู่รอบๆบริเวณนั้นมาแย่งกันกินได้ ซึ่งจริงๆแล้ว เมื่อตายแล้วดวงวิญญาณไม่ได้กินอาหารในรูปแบบของสสารหรืออาหารที่เราเรากินกัน แต่เขากินเป็นพลังงานของอาหารนั้น แต่สิ่งที่จะทำให้เขาอิ่มกันมากกว่าอาหารใดๆ ก็คือบุญ บุญจะกลายเป็นเสบียงที่ทำให้เขาได้เดินหน้าต่อไป อาหารงานศพ ส่วนเจ้าภาพนั้น ผู้จัดงานมักจะจัดทำอาหารเลี้ยงแขกเอง หรือจ้างแม่ครัวมาทำอาหารเลี้ยงแขกเอง เมื่อปรับปรุงอาหารเสร็จแล้ว ให้ตักแยกออกมาหนึ่งที่ อาจจะเป็นชุดเล็กๆ แล้วนำไปวางไว้ให้ห่างไกลผู้คน แล้วกำหนดเรียก หรือใช้วิธีจุดธูป เรียกดวงวิญญาณที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นให้มากินอาหารในส่วนนี้ และบอกกล่าวพวกเขาห้ามเข้าไปยุ่งกับอาหารที่เป็นส่วนของมนุษย์กิน โดยตั้งจิตให้มั่นแล้วกล่าวว่า นี่เป็นอาหารที่ไว้เลี้ยงผู้มาร่วมงานที่เป็นมนุษย์เท่านั้น ไม่อนุญาตให้สัพพวิญญาณมากิน จงไปกินตรงที่ที่เราเตรียมไว้ให้ ให้ผู้เป็นเจ้าภาพทำทันทีที่ปรุงอาหารเสร็จ เพื่อเป็นการป้องกันมิให้เหล่าสัพพวิญญาณเหล่านั้นไปกินอาหารในส่วนของมนุษย์ มิฉะนั้นพวกสัพพวิญญาณจะเข้ามากินกันเลย เพราะเขาถือว่าเป็นอาหาร แจกเป็นทาน ทำให้กลายเป็นว่าคนกินเหลือจากพวกสัพพวิญญาณเหล่านั้น ในส่วนแขกผู้มาร่วมงาน เราไม่สามารถรู้ได้ว่าผู้เป็นเจ้าภาพได้จัดอาหารแยกไว้หรือไม่ ทางที่ดีหลีกเลี่ยงการกินอาหารในงานศพจะดีกว่านะคะ มีข้อคำถาม ทำไมงานศพชอบเลี้ยงข้าวต้ม ทำไมไม่นิยมกินเส้น หรือทำไมไม่นิยมใช้ใบตอง สารพัดคำถามเกี่ยวกับอาหารงานศพที่หลายคนสงสัยว่าทำไมอาหารเหล่านี้ถึงต้องไม่นิยมในงานศพ ซึ่งวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกัน การจัดงานศพตามความเชื่อคนไทย หนึ่งสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญคือ เรื่องอาหารสำหรับรับรองแขกที่มาร่วมงาน ส่วนใหญ่แล้วนิยมจัดเลี้ยงด้วยอาหารง่ายๆ สะดวกทั้งคนเตรียมและคนทาน ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำไมเราถึงมักเห็นข้าวต้มหรือกระเพาะปลาในงานศพนั่นเอง ถึงแม้งานศพจะเน้นอาหารง่ายๆก็จริง แต่ก็ยังมีอาหารที่ไม่นิยมมารับรองแขก เพราะมีความเชื่อเกี่ยวข้อง โดยหลักๆก็จะมีดังนี้ค่ะ อาหารงานศพไม่นิยมกินเส้น เช่น ขนมจีน ราดหน้า ก๋วยเตี๋ยว เพราะเชื่อกันว่าผู้ตายกับญาติ หรือคนในครอบครัวจะไม่ยอมตัดขาดจากกัน เป็นสายสัมพันธ์โยงถึงกัน ไม่ไปไหน ทั้งนี้หากอยากใช้เมนูเส้นจริงๆ ก็จะแก้เคล็ดด้วยการตัดเส้นยาวๆให้สั้นลงก่อนค่ะ อาหารงานศพไม่นิยมใช้ใบตอง เนื่องจากสมัยก่อนจะใช้ใบตองในการรองศพก่อนเอาเข้าโลง เลยไม่นิยมนำมาห่ออาหารในงานศพ อาหารงานศพจะไม่ค่อยเห็นเมนูที่มีขนุน เนื่องจากขนุนเป็นผลไม้ที่เป็นสิริมงคล เชื่อว่าช่วยหนุนนำให้ความเจริญ จึงไม่นิยมนำมาอยู่ในงานอวมงคลนั่นเอง ส่วนความเชื่อที่ว่าคนดวงตกไม่ควรกินอาหารในงานศพ นั่นก็เฉพาะสำหรับคนปีชง หรือคนดวงตก เพราะเชื่อว่าคนพวกนี้จะมีจิตใจอ่อนแอ ทำให้สิ่งอัปมงคลต่างๆ เข้ามาทำร้ายได้ง่าย อย่างไรก็ดี แม้ความเชื่อเรื่องอาหารในงานศพ จะสืบต่อกันมายาวนาน แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป อาหารงานศพก็มีการปรับตัวด้วยเช่นกัน เช่น เราจะเห็นอาหารประเภท บุฟเฟ่ หรืออาหารกล่อง ซึ่งเป็นอีกตัวเลือกที่นิยมกันมากขึ้น สุดท้ายไม่ว่าอาหารในงานศพจะเป็นอะไรก็ตาม แต่เพราะงานศพเป็นสัญลักษณ์ของการบอกลาครั้งสุดท้าย การเลือกอาหารที่ดีและเหมาะสม จึงถือเป็นการให้เกียรติ และเป็นเครื่องหมายแสดงความขอบคุณ แก่แขก หรือที่เสียสละเวลามาร่วมงาน เคยได้ยินคนโบราณบอกมาว่า คนที่เรียนวิชาอาคม หรือมีครูบาอาจารย์ เมื่อไปสู่งานอวมงคลใดๆ ก็ตาม ท่านห้าม มิให้กินสิ่งใดๆ ในงานนั้นๆ เพราะจะถือเป็นการผิดครู ทำไมถึงห้ามกินข้าว งานศพ วิธีแก้ในเบื้องต้นในกรณีที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนงานอวมงคลที่เกี่ยวกับบุพการีนี้ไม่เข้าข่าย สามารถกระทำได้ตามปกติ และมีข้อปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ไม่ทานของงานศพ แต่ถ้าเราเข้าวัดไปปรุงอาหารเอง ไม่เกี่ยวกับงานกินได้ สอง ไม่คุกเข่าไหว้ศพที่ตายโหง แต่หากเป็นญาติกันตามสายเลือด ก็กราบพระก่อนที่จะไหว้ศพ สาม ไม่ขึ้นเผาศพตายโหง เพราะจะเป็นการเผาวิชาที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอน ไม่เคารพบูชาอาจารย์ แม้แต่ญาติพี่น้องที่ตายโหง ก็ขึ้นไปเผาไม่ได้ สี่ ขึ้นเผาศพตายด้วยความชรา ตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ขึ้นได้ แต่ห้ามเหยียบบันไดขั้นแรก เพราะสัพพวิญญาณที่มีบาป มีทุกข์ จะมารอคอย คอกุศลอยู่ตรงบันไดขั้นแรก ให้ก้าวข้ามไป ใครมีครูบาอาจารย์ หากไม่ข้ามขั้นแรก เหยียบลงไป จะถือว่าไม่เคารพครูบาอาจารย์ เพราะนำพาท่านเข้าสู่ที่อโคจร ห้า ของไหว้เจ้าที่ ก็ไม่ทาน เพราะเจ้าที่เมื่อเทียบกับครูบาอาจารย์ที่เราเคารพ มีศักดิ์ไม่เท่ากัน ทั้งนี้การปฏิบัติแบบนี้จะมีอยู่ในคนที่รู้วิชาเท่านั้น สำหรับคนที่มีสายยานบารมี ครูบาอาจารย์เบื้องบน แม้จะไม่ใช่บุคคลที่ร่ำเรียนวิชาอาคมใดๆก็ตาม แต่ก็ถือเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์เช่นกัน ดังนั้น โดยส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ทานอาหาร หรือสิ่งใดๆ อันเกี่ยวกับงานอวมงคล และที่เคยเห็นเห็นมาก็เป็นจริง ดังว่าหากกินหรือทานสิ่งใดๆ กลับมาก็จะมีอาการตามที่เคยอธิบายไว้ ต่อไปจะพูดถึงเรื่อง เก้าสิ่งข้อควรรู้ ความเชื่อของคนจีนโบราณเกี่ยวกับงานศพ หนึ่ง พกกิ่งทับทิม หรือใบส้ม มะนาว ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ ขณะอยู่ในงานศพ ชาวจีนโบราณเชื่อกันว่า ถ้าพกกิ่งทับทิม หรือใบส้ม มะนาว ไปงานศพ จะป้องกันเราจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ที่อยู่ในงาน สอง เตรียมน้ำที่มีใบทับทิมไว้ล้างหน้า เราควรล้างหน้า ล้างมือ ล้างเท้า หลังจากกลับจากงานศพ เพื่อกันไม่ให้วิญญาณคนตายตามเราเข้ามาบ้าน สาม นำเข็มกลัดมากลัดไว้ที่เสื้อ หรือชุดคลุมท้อง หากสุภาพสตรีท่านใดกำลังตั้งครรภ์ให้นำเข็มกลัดมากลัดไว้ที่เสื้อ หรือชุดคลุมท้อง เพื่อป้องกันสิ่งลี้ลับทั้งหลายที่สามารถมาทำอันตรายเด็กได้ นอกจากนี้โบราณยังเชื่อว่าหากนำเข็มกลัดมากลัดจะป้องกันเด็กหลุดหรือแท้งอีกด้วย สี่ พกมีดขณะอยู่ในงาน เพื่อเป็นการป้องกันสิ่งอัปมงคลต่างๆ ขณะที่อยู่ในงาน ห้า ห้ามลอดมองใต้หว่างขา การมองลอดใต้หว่างขาไปยังโลงศพ ไม่ควรทำ เพราะจะเห็นคนตาย หก อย่าชมพวงหรีดว่าสวย แม้ว่าพวงหรีดในงานจะสวยแค่ไหนก็ตาม อย่าชมมันเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นจะมีงานศพตามมาอีก เจ็ด คนที่กำลังไม่สบายไม่ควรไปงานศพ เพราะกำลังมีดวงจิตที่อ่อนแอ วิญญาณและสิ่งอัปมงคลต่างๆจะถือโอกาสเกาะติดกลับมาบ้านด้วย แปด ไม่ควรรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในงานศพ หากใครที่ดวงชะตาไม่ดี หรือเป็นปีชง ไม่ควรรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในงานศพ เพราะสิ่งชั่วร้ายต่างๆจะเข้ามาทำร้ายเราผ่านทางอาหารและเครื่องดื่ม เก้า ห้ามหยิบดอกไม้จันทร์ส่งต่อกันในงานศพ เพราะการยื่นดอกไม้จันทร์ให้กันนั้น คือการหยิบส่งให้คนตาย ดังนั้นจึงเปรียบเสมือนกับการไปแช่งให้ผู้รับตาย หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ